สวัสดีครับ ก็นำพระสมเด็จมาให้ชมกัน เหมือนเดิมนะครับ เช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็นำพระพิมพ์ใหญ่วัดระฆังมาให้ชมนะครับ เป็นเนื้อ ผสม ผงใบลานนะครับ สีดำๆนี่คล้ายๆผงใบลานเผานะครับ แล้วก็มาผสม มีส่วนผสมนะครับ เห็นมวลสารเต็มองค์พระเลยนะครับ สีขาวๆดำๆเทาๆนี่เต็มเลยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือสีดำนี่คือ ผงใบลานเผาแน่นอนนะครับ นี่ครับ ชมองค์พระได้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับ อกกระบอกเกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อหาจากองค์พระดูได้นะครับ ข้างหลัง มีรอย แตกรากผักชีนะครับ เก่าได้อายุนะครับ มีความฉ่ำเนื้อหนึบนุ่มนะครับ เก่าฉ่ำเนื้อหนึบนุ่มนะครับ ขอบข้าง เห็นมวลสารเต็มเลยครับ ตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ขอบข้างตัดจากข้างหน้าไปข้างหลัง สีดำๆนะครับ คือ ผงใบลานเผานะครับ เหนือผงใบลานเผา ผสมเข้าไปนะครับ มวลสารสวยงามนะครับ พยายามให้ทุกท่านดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ขององค์พระ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะครับ เม็ดมวลสารมีให้เห็น รอยแตก ลานรากผักชีนะฮะรอยแตกลานรากผักชีเต็มไปหมดนะครับ รูพุนปลายเข็มเป็นจุดๆๆดำๆนะครับ รูพุนปลายเข็มจุดๆดำๆขอบมีการ หลุดหายนะครับ ขอบ เพราะว่าเกิดจากการกดตัดนะครับ กดตัดของ กดตัดขอบองค์พระ ออกไปนะครับ เอาส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ เพื่อให้ได้องค์พระที่สวยงาม รูปทรงที่สวยงามนะครับ มีเส้นกรอบบังคับแม่พิมพ์ให้เห็นนะครับ ลงมาถึงระหว่าง กึ่งกลาง ลำแขนขององค์พระนะครับเห็นไหมครับ กรอบบังคับแม่พิมพ์ ตรงนี้จะตัดชิดนะครับ ตัดชิด เกือบติดขอบบังคับแม่พิมพ์นะครับ มีความฉ่ำนะครับความฉ่ำของ แคนไซต์น้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับแคนไซต์เป็นฝ้าขาวๆขึ้นมาเคลือบผิวเลยนะครับองค์นี้ มีความฉ่ำมันนวลนะครับเห็นไหมครับ ท่านจะเห็นนะครับความฉ่ำ เป็นกระเบื้องเลยครับคล้ายๆกระเบื้องเลยครับแข็งเนื้อฉ่ำมันเป็น กระเบื้องเงาเลยนะครับเป็นเงาเลยนะครับ เนื้อหา แปลกดีนะครับผมก็เลย นำมาศึกษานำมาสะสมไว้นะครับ เห็นใบหูนะครับใบหู ซ้ายชัดเจน ใบหน้า รูปไข่นะครับรูปไข่สวยงามพระเกศทะลุซุ้มนะครับ พระเกศทะลุซุ้มพระพักตร์เป็นรูปไข่นะครับ ซอกแขน รักแร้ซ้าย ลึกสูงกว่า ทางด้านขวานะครับ สวยนะครับมวลสารเต็มเลยครับมาส่องขยายดูเนื้อได้นะครับ เห็นไหมครับเห็นเนื้อไหมครับเนื้อเก่าเนื้อฉ่ำไหมครับ เก่าฉ่ำนวลนะครับ นี่แหละครับตามสูตรของพระสมเด็จนะครับ มีความฉ่ำมีความมันวาวนะครับ เพราะว่าน้ำมันตังอิ้วคาบแคนไซต์ขึ้นเคลือบผิวให้เกิดความมันความวาวนะครับ มวลสารเต็มนะครับพระองค์นี้ครับ มวลสารสีขาวสีดำมีให้เห็นนะครับสีเทา ชัดเจนนะครับ สีดำๆก็คือ ผงใบลานเผานะครับผงใบลานเผาแน่นอน นะครับทุกท่าน การตัดขอบก็ตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ สีดำๆคือผงใบลานนะครับผงใบลานใช่ไหมครับ ผงใบลานเผานะครับ ผงใบลานที่ใช้เขียน ตำราสมัยก่อนเก่านะครับสมัยก่อนสมัยโบราณนะครับเขียนตำราเขียน บทสวดมนต์พิธีในทันบทสวดมนต์ต่างๆนะครับนี่แหละครับ นี่ครับทุกท่าน รูพุนปลายเข็มเล็กๆเต็มเลยนะครับ ขอบ มีรอยขยักรอยหลุดหายไปนะครับของ เนื้อเพราะว่าเกิดจากการ ตัดขอบ ด้านหลังจากด้านหน้ามาด้านหลังครับด้านหลังก็เลยหายไปบ้างนะครับ นี่ครับเม็ดเหลืองก็มีให้เห็นนะครับสีเหลืองๆมีให้เห็น เม็ดดินสอเหลืองครับดินสีเหลืองประมาณนี้ครับ เม็ดดำนะครับเม็ดดำ เม็ดสีดำ เม็ดสีดำมีให้เห็นนะครับ สวยนะครับ มีความมันวาว คล้ายๆ เป็นกระเบื้องแล้วนะครับความแข็งความแน่น เป็นฝ้าขาวๆนี่คือ แคนไซต์นะครับแคนไซต์เป็นฝ้าขาวๆเคลือบผิวผ้าไว้ เนื้อนี้ไม่ค่อยมีให้เห็น ในสนามใน วงการพระนะครับ ได้มาจาก ชาวบ้านครับชาวบ้าน อายุก็ประมาณ60 กว่าปีนะครับพระองค์นี้ชาวบ้านคนนั้นก็อายุประมาณ60กว่าปีนะครับ ได้ขอบูชาเช่าบูชามานะครับ ว่าสวยดีนะครับแปลกดีนะครับ เนื้อดำมีผงใบลานผสมนะครับ นะครับเห็นด้านข้างนะครับ พระเกศเรียว โค้งงอนสวยนะครับ ไป พาดกับเส้นซุ้มแล้วทะลุขึ้นไปนะครับ ทะลุเส้นซุ้มขึ้นไปนะครับ เนื้อผสมผงใบลานนะครับ หายาก เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่หายากนะครับ แบ่งปันได้นะครับ ราคาก็ แล้วแต่ความ คุยกันได้ครับ ตกลงกันได้นะครับ ราคาเช่าหานะครับ ถ้าชอบก็ คุยได้นะครับ ราคาเช่าหา คุยตกลงราคาได้นะครับ นะครับ มีความมัน มีความ ฉ่ำนวลนะครับ สวยงาม พระได้อายุต้องเป็นแบบนี้นะครับ มีความ นี่ครับ เป็นกระเบื้องแล้วนะครับ ผิวใส เคลือบใสคล้ายกระเบื้องเลยนะครับ เป็นกระเบื้องเลยนะครับ วางกับกระเบื้อง ปูนนี่จะดังปิ้งใสเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงชอบนะครับ แล้วก็ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายก็ให้ทุกท่านมีความสุข มีความโชคดีนะครับ โชคดีมีความสุข มีตังใช้กันทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ หลังๆจะได้นำ พระชนิดอื่นมาให้ชมบ้างนะครับ อาจจะนำพระชนิดอื่นๆที่เป็นเนื้อหาเก่าๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ชมได้ครับ ตำหนิตำอะไรนี่ ผมไม่ได้ยึดติดที่ตำหนินะครับ สะสมพระ สะสม พระสมเด็จนี่ผมไม่ได้ยึดติดตำหนิพระที่เซียนเขากำหนดไว้นะครับ ผมยึดเนื้อนะครับ ยึดเนื้อหามวลสารครับ ยึดความเก่านะครับ เอาความเก่าเป็นหลักนะครับ ก็ โชคดีมีความสุขครับทุกท่าน สวัสดีครับ